ว่านมหาปราบพี่น้อง มื้อนี้หมอยาได้ว่านมหาปราบมา ที่จริงว่านมหาปราบนี่ก็มีปลูกไว้อยู่ในศูนย์แล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ได้มาก็ไว้บ้านค่ะ ก็เลยลองลงกระถางลองเบิ่ง อันนี้ว่านมหาปราบนี่ความเชื่อโบราณเพิ่นก็สิมีความเชื่อว่าเราปลูกว่านนานาชนิดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหมอยาเฮ็ดน้ำมันว่านร้อยแปดเป็นประจำ ก็เลยว่านมหาปราบหรือว่าพญาว่านนี่ มื้อนี้ลงในกระถางไว้พี่น้อง ใส่กระถางไว้ นี่ค่ะ ให้อยู่เป็นสัดเป็นส่วนเนาะค่ะเนาะ ใหญ่ค่ะ อันนี้เพิ่นงามพี่น้องเพิ่นงาม ว่านนี่งามงามเพิ่นว่าใช้คุ้มว่านเนาะค่ะเนาะ ใช้คุ้มว่าน นี่ค่ะ ประโยชน์ก็เพิ่นว่าปลูกไว้บ้านมันสิกันแนวตาเราเหลียวบ่เห็นเนาะเนาะ สมัยก่อนเพิ่นว่ากันผีปอบว่าซั้นพี่น้อง แต่ว่าซุมื้อนี้ก็จักสิเป็นจั่งใดดอก เราก็ลองปลูกไว้เบิ่ง ที่จริงแล้วมันก็เป็นว่านสวยงามเนาะพี่น้อง ว่านแปด มีสีแดงพี่น้อง สีแดง ปลูกง่ายพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นว่าผู้ใดมีบุญวาสนามันก็สิแผ่เนาะ อืม มันก็มีบุญวาสนาเบิดซุคนล่ะคันเราสนใจการปลูกเนาะพี่น้องเนาะ อืม เราปลูกไว้ มันให้ความร่มเย็นให้ความชุ่มชื้นเนาะค่ะเนาะ สีแดงพี่น้องออกสีแดงนี่ค่ะ มหาปราบค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะของใบเนาะค่ะเนาะ อันนี้หลังใบ อันนี้หลังใบพี่น้อง หลังใบก็สิเป็นจั่งซี้เนาะ นี่ลักษณะของก้านเนาะค่ะพี่น้อง ลักษณะของก้าน กระถางใหญ่พี่น้อง ก็ลองปลูกลองเบิ่งเนาะ ปลูกใส่กระถางใหญ่ลองเบิ่ง งามพี่น้อง ฟังชื่อก็เป็นตา เป็นตาศักดิ์สิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาขลังอยู่ มหาปราบเพิ่นว่า ว่านมหาปราบว่าซั่น นี่ค่ะ เงาเนาะค่ะเนาะ ลักษณะหัว ลักษณะหัว หัวเพิ่นสิ สิเป็นคล้ายๆกับเป็นงอนๆชี้ขึ้นทางเทิงเด้อพี่น้อง ชี้ขึ้นทางเทิงนี่ค่ะ สิลักษณะหัวสิเป็น สิเป็นชี้ขึ้นทางเทิงจั่งซี้ล่ะค่ะ ลักษณะหัวลักษณะรากเนาะค่ะเนาะ เพิ่นนิยมปลูกวันอังคาร แล้วก็เก็บกู้สิเป็นวันอังคารหรือวันครูก็ได้วันพฤหัสเนาะค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะหัว มหาปราบ เวลาเก็บกู้ก็เวลาเดือน ประมาณเดือนกุมภาเนาะค่ะเนาะ กุมภามีนานี่ใบเพิ่นสิกร่อยแล้วก็แห้งลง เราก็เก็บหัวขึ้นมาไว้ค่ะ เวลาเราลงปลูกว่านเราก็เอาลง เราก็เอาลงปลูกใหม่เด้อพี่น้อง เวลาเราสิปลูกว่าน มันต้องมีความขยันอีหลีเด้อค่ะ ปลูกว่านปลูกยานี่ มีความขยันต้องดูแลเพิ่นให้ได้เนาะค่ะเนาะ ดินที่มักก็มักดินทั่วๆไปเนาะค่ะเนาะ ปลูกได้เบิดซุภาพ ทุกสภาพดิน ถ้าบ่ ถ้าสมมุติว่าดินบ่ดีเพิ่นก็สิหัวน้อย ถ้าดินงาม ดินร่วนซุย มีธาตุอาหารเพิ่นก็สิใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ เพิ่นบ่นิยมสิ เพิ่นบ่นิยมใส่ปุ๋ยเคมีเด้อพี่น้อง ใส่พวกมูลไก่ มูลงัว มูลควายไปจั่งซั้นล่ะ เด้อพี่น้องปลูกว่านก็ได้ ค่ะ ค่ะ ก็พา พามาเบิ่งว่านมหาปราบพี่น้องส่ำนี้ล่ะเนาะ ค่ะ ก็พ้อกันส่ำนี้ ผู้ใดมัก หมอยาก็กดฝากกดไลก์กดแชร์นำแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ให้พี่ให้น้องเรารู้จักไว้ลักษณะของว่านของยา ก็สวัสดีซุคนเนาะพี่น้อง อ้ายน้องซุคนก็สวัสดี